ก็ดีใจค่ะเมื่อคืนก็เมื่อคืนก็ไปทัวร์สอบแล้วก็นอนเต็มอิ่มคืนแรกไม่เสีสื่อไม่เสีอะไรเลยยังค่ะยังเพราะว่ารอให้ขอบคุณสปอนเซอร์เสร็จก่อนใช่ค่ะเดี๋ยวก็เหมือนว่าทางกองจะให้กลับไปเตรียมของเพราะว่าก็มีคิวที่จะซ้อมมีคิวที่จะซ้อมเรียนเต้นเรียนร้องต่อเลยค่ะเพราะว่าติดที่ปอบยังไม่อยากเสียบสื่อว่าอะไร ไม่อยากอ่านคอมเมนต์ไม่อยากดูโซเชียลว่าอะไรค่ะอ่าหนูมันมันก็ค่อนข้างที่จะมีกระแสส,สองทางนะค่ะคือว่ามีในทางที่แบบว่าลบบ้างแล้วก็ในทางที่บวกบ้างใช่ค่ะแต่ว่าน้องอยากแบบว่า <c oughs> ทำ ขอบคุณสปอนเซอร์ให้เสร็จก่อน<ม>เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเดียเด๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะนอยอะไรเงี้ยแต่มันเป็นการป้องกันตัวเองมากกว่าค่ะหมายถึงว่าเรากลัวว่าเราจะทําหน้าที่ออกมาได้ไม่ดีมากพอใช่แสดงว่าเอนก็รู้ตัวเองใช่นก็ยังรับมือกับเรื่องนี้ยังไม่ได้รับเสแน่นอนก็ถือว่าทําใจรอประมาณนึงค่ะ,ะทําใจรอว่ามันอาจจะมีบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้ใช่แล้วคิดว่าเต้นจะรับมือเรื่องนี้ยังไงเอ่ยถ้าเสพถ้ารู้คอมเมนต์หรือ ออพี่เลี้ยงจะพูดกับหนูเสมอว่าให้หนูยอมรับตัวเองค่ะหมยถึงว่าให้ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นยอมรับในศักยภาพตัวเองถ้าเราผิดเราก็แค่แก้หนูก็ยอมรับนะคะถ้าหนูถ้าหนูผิดหรือหนูไม่ไดีตรงไหนหนูก็ยอมรับตรงนั้นนะคะแต่ว่าสิ่งที่หนูควรทําก็คือหนูก็ต้อง ปรับแล้วก็แก้ไขในจุดนั้นเหมือนตะกี้พี่อิงฟ้าก็เข้ามาหาแล้วว่าโอเคไหมก็แสดงว่ามันมันก็ค่อนข้างที่จะแรงเพราะว่าหนูก็ได้เปิดอชอตเชียลหนูจะเปิดเฉพาะลงงานเปลี่ยนโปรไฟล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็มีเห็นอยู่บ้างแต่ว่ายังไม่ได้เสพเยอะขนาดนั้นพี่ฟ้าก็เดินเข้ามาให้กําลังใจก็บอกว่าหลังจากนี้คือเราก็ต้องพัฒนาตัวเองให้เขาได้เห็นศักยภาพของเราเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ คะแนนก็เป็นเอกนท์หมายถึงว่าเสียงท่านมากฉะน,นั้นหนูก็ไม่ต้องกังวลว่าหนูไม่ดีหรืออะไรยังไงเพราะว่าพี่ฟ้าบอกแล้วว่าพี่ฟ้าก็ยืนยันว่ามันก็ยังคงเป็นหนูให้เหมือนมองตัวเองว่าเราคิดว่าสิ่งที่เราคาร้านจ่ายตาแบบคนอื่นนะคะคือเรื่องอะไรหลักๆน่าจะเป็นเรื่องบอดี้ค่ะแล้วก็การตอบคาถามซึ่งหนูก็รู้ตัวเองดีว่าเมื่อวานพอพอมันตื่นเต้นตอนแรกหนูก็คิดว่าตัวเองตอนแรกก็คิดว่าตัวเองจะไม่เข้า คิดว่าเอ้ยเราท็อปสิมันก็เกินเกินพอสําหรับเรามากๆแล้วเพราะว่าธงแรกที่เราปักก็คือหนูก็ไปที๊ปอปส่วนที่พอเก็บตัวได้หนูก็รู้สึกว่าตัวเองทําทําอะไรได้เยอะมากขึ้นแล้วเราก็คิดว่าประกวดครั้งหนึ่งในชีวิตเราก็ต้องไปให้สุดหนูก็เลยปักธงที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆหนูเชื่อว่าทุกคนหวังมงแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับในตัวเองก่อนว่าศักยภาพของเราอาจจะเข้าสูงสุดได้ท็อปสิหรือว่าท็อปห้ามันอาจจะมันอาจจะได้แต่มันคงยากมากๆหนูก็เลยทําใจโอเคน่าจะต้องท็อปส แต่พอจับมือกับจินนี่เราก็บอกน้องว่าน้องจินนี่ก็ปากต่อด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็ยังไม่ได้คิดว่าเป็นเราเองแต่ว่าพอเข้าปุ๊บก็ประกาศทีป๊อบก่อนตอนประกาศทีป๊อปตอนแรกหนูคิดว่าถ้าสมมติจะเข้าห้าหนูก็คงได้ไปพักแบบนั่งทําสมาธิก็คือประกาศทีป๊อปตอเลยหนูก็ไปดีใจกับทีป๊อปอยู่สมองก็คือไปหมดแล้วตอนนั้นก็ตอบไม่ตรงคำถามมารู้ตัวตัวไหนเี่ตอบไม่ตรงคำถาม ีต,ตอบเสร็จร<อ>ู้เลยค่ะนที่บอกว่าส่วนแล้วก็ขอบคุณค่ะอ่าในส่วนที่บอกว่าส่วนแล้วก็ขอบคุณค่ะคือคําตอบในหัวหนูคือหนูจะบอกว่าส่วนสิ่งที่เราแข็งแรงคือองค์กรของเรามีผู้บริหารและความแข็งแกร่งนั่นคือความมั่นคงของ MGI หนูว่าจะพูดอย่างนี้ <laughs> แต่แว, <laughs> ว่า <laughs> ใช่ค่ะพอเหลือไปเห็นเวลาปึง้งโอเคขอบคุณค่ะแล้วตอนนั้นเราคิดไหมว่าเราจะตุ้มแน่นอนหรือว่าเข้ารอบหรือเผื่อใจไว้แล้ว ก็เผื่อใจไว้เลยค่ะพอตอบเสร็จปุ๊บก็แบบมันอีกนิดเดียวก็จะตอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่มันมันเป็นเวลาแค่ไม่กี่วิแล,วแล้วแล้วสมองเรามันกังวลว่ามันจะหมดเวลาแล้วแล้วก็เลยส่วนงับไปเลยเพราะว่าต้องอยอมแล้วว่าแบบอพอหนูตอบแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็คิดแล้วว่าเหมือนเป็นการเครี้ยงงงเลยนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะก็อ่า ก็ฝากความหวังกับน้องจินนี่ <c oughs> ก็คือแต่น้องจินนี่ก็บอกว่าเฮ้ยหนูไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยก็คือคุยกันแต่ว่าหนูก็เลยว่าโอเคถ้ okay างั้นก็ถ้าผลมันจะเป็นยังไงหรือว่าถ้าผลมันจะออกออกจากใครเราก็ยินดีเพราะว่าน้องก็คือคนที่สวยแล้วก็เก่งมากๆส่วนเราเราก็ทําเต็มที่ในทุกโอกาสของเราเพราะว่าหนูไม่ได้อยากด้ค่าตัวเองเพราะว่าอุ้ยฉันอ้วนอ่ะฉันน้ามัมฉันไม่ทําหรอกคือไม่คือ,คอถ้าถ้าตรงเนี้ยถ้าปะป๋าว่าผ่านหนูก็ใช้ทุกโอกาสให,ให้เต็มที่แค่นั้นเองค่ะ อย่างบอสบอกว่าจะพาน้องเหมยเนี่ยไปโมหน้าเนี่ยศัลยกรรมน้องเหมยแบบรู้สึกอยากจะทําอะไรบ้างอะค่ะเรื่องเรื่องหลักๆก็น่าจะต้องลดน้ําหนักให้เห็นโครงหน้าก่อนค่ะเพราะว่าลดให้ลีนเลยแล้วก็ส่วนเรื่องแก้มเรื่องเรื่องโครงหน้าก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เพราะว่าเหมือนหนูทราบมาว่าคุณหมอคุยกับหนูว่ามันมันจะต้องเห็นโครงหน้าก่อนเพราะว่าถ้าทําเลยเราไม่รู้ว่าพอมันลดลงแล้วมันจะเบี้ยวหรือว่ามันจะอะไรไหมอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวก็อย่างปนคำถามประเด็นเรื่องคำถาม,มที่เขาถามเรื่องเกี่ยวกับซัปพาวเร์แต่เราไปตอบเรื่องการศึกษาอันนี้ก็ถือนนถว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เปันใช่ค่ะคำถามนี้คือหนูก็ก็ซ้อมกับตัวเองมานะแต่ทำไมหนูไม่คิดหนูอาจจะคิดไปเรื่องแบบอยากให้แกรนสร้างค่ายเพลงแล้วก็ผลักดันอะไรอย่างนี้ไปเลยแต่หนู คือตอนนั้นสมองหนูมันปิดจริงๆแต่ว่าหนูเป็นคนที่แบบเชื่อแบบแรกในหัวตัวเองแต่แบบแรกมันเป็นแบบแรกที่แบบไม่น่าเลยคือตอนนั้นน่ะหนูอยากตอบไปว่าก็นี่แหละค่ะคืออยากใช้ความสามารถของตัวเองแล้วก็อาจจะสร้างเป็นค่ายเพลงของแกแล้วก็ผลักดันให้แบบว่านู่นนี่นั่นไหมแต่ว่าทําไมแบบแรกมันต้องเป็นสิ่งนั้นหลายคนบอกว่าสามใช่ซอฟต์พาวเวอร์ใช่ค่ะก็รู้ตัวก็ยอมรับตอนนั้นก็โอเคเราเรา มันก็น่าจะลองสี่าาจากการตอบคำถามคนมีที่ตอบมานนั้นคืออะไรโอ,อ้โห,ด,หดับเลยค่ะค <laughs> ำถามคืออะไรนะหนูไปถามสกิทพี่หมอพี่หมอค่ะเอ้ยพี่พาท้าคำถามคืออะไรนะก็ <laughs> คือตอนนั้นมันอาจจะต้องโทษตัวเองนี่แหละเพราะว่าหนูไม่มีสติใช่มันหลายอย่างมากเพราะว่าเราก็ได้รางวัลทีป๊อปมาปุ๊บก็เดินเข้าบ็อกกิ้งเลยแล้วก็ ถ้าย้อนเวลากะับไปตอบคำถามใหม่ได้อยากจะตอบว่าอะไรคะเรื่องสอบ power หนูจับต้องได้ือเป็นลูกบ้างถือแล้วลูกมุกงเป็นลูกจับไว้จับไว้ก็ได้ค่ะค่ะเอลยโอเคถือเลยโอเคต้องถือคือหนูอ่าหนูว่าหนูเป็นคนที่พูดเก่งร้องเพลงเก่งหนูก็เลยอยากหนูว่าพยายาม หาโอกาสในการที่จะทําเพลงทําซิงเกิลมาโดยตลอดซึ่งหนูขาดแค่ผู้ใหญ่ยื่นมื้อเข้ามาแล้วก็มาให้โอกาสซึ่งหน้าตอนนี้แกรนก็ประกาศที่จะหาทีป๊อปหนูก็อยากใช้เสียงของหนูและความสามารถของหนูในการสร้างคา่คายเพลงแล้วก็เซ็นสัญญากับองค์กรผลักด,ดันให้ทุกคนได้เข้าถึงในค่ายเพลงของเราเยอะมากขึ้นประมาณนี้เลยค่ะที่หนูซ้อมมาแต่ว่าการศึกษามันมาจากไหนก็ไม่รู้ช่วยเอาออกไปดีค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าน้องๆในประเทศไทยของเราหรือว่าเด็กที่รุ่นใหม่ก็ค่อนข้างที่จะสนใจในเรื่องเต้นเรื่องร้องเพลงเยอะมากขึ้นซึ่งหนูรู้สึกว่ามันอาจจะตอบโจทย์กับองค์กรแล้วก็ในปีนี้ค่ะแล้วคุณพ่อที่อยู่ที่อิสราเอลที่เราบอกว่าคุณพ่อยังไม่กลับบ้านได้มีโทรมาหาเราบ้างไหมคนะหนูยังไม่ได้เล่นโทรศัพท์เลยค่ะใช่แต่ว่าคือทักทักไปบอกครอบครัวว,ว่าหนูทําได้แล้วนะแต่ว่าส่วนเรื่อง เรื่องน้องสาวกับกับเรื่องคุณพ่อคือเดี๋ยวหนูเคลียร์ทีหลังใช่ค่ะแต่ว่าตอนแรกแรกแม่แม่ก็โทรก่อนที่จะถึงวันไฟนอลบอกว่า เรื่องน้องเจายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยบอกว่างั้นขอให้หนูมีงานเป็นหลักแหลงก่อนได้ไหมเผื่อว่าหนูถ้าถ้าสมมติหนูจบตรงนี้แล้วหนูไม่ได้หนูก็จะหนูก็จะส่งไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้หาไว้กอนแต่พอแต่พอได้แล้วถ้าสมมติหนูได้เข้าบ้านแกลนจริงๆอันนั้นหนูรับผิดชอบน้องไหวหนูก็จะได้ส่งน้องต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันมันก็ก็เป็นอะไรที่เราทําได้แล้วเราก็เลยทักบอกว่าหนูทําได้แล้วแต่ว่าทุกอย่างที่หนูรับปากไว้หนูก็จะทําให้ได้ ชีวิตชีวิตหนูหลังจากนี้คะวางวางแผดเองยังไงบ้างโอเคและกระแสยังไม่หายไปแน่นอนใน่ามกลางกระแสที่ยังโจมตีเราอยู่หรือแบบยังไม่โอเคกับเราอยู่อะไรนี้คะหนูคิดว่าหนูจะยังไย่ต่อมันหนูหนูหนูรู้สึกว่าลําพังหนูคนเดียวหนูหนูทําอะไรไม่ได้นอกจากยอมรับแล้วก็พัฒนายอมรับแล้วก็แก้ไขในจุดที่ตัวเองผิดพลาด เหมือนที่พี่อิงฟ้าบอกว่ามันมันเกิดขึ้นแล้วลืมทุกอย่างไปแล้วก็หยิบจุดที่เขาบอกว่าเราต้องแก้ไขอะไรหยิบจุดนั้นมาให้เราพัฒนาตัวเองขึ้นคือเราไม่สามารถไปบอกุกคนว่าฉันทำอันนี้ได้นะแต่เราต้องทำให้เขาเห็นใช่ค่ะให้เขายอมรับ,รบใช่ค่ะในหัวฉันหมายใช่ค่ะสุขภาพจิตตอนนี้เราเปไ็น,น,นปยังไงบ้างคะยัแค่สุขภาพจิตตอนนี้ก็ยังยังมีดีใจอย,อยู่ค่ะเพราะว่า หนูยังหนูยังไม่ได้เข้าอาจจะมีแบบว่ากลัวเพราะว่าไม่กล้าเข้าโซเชียลแต่ยังไม่ได้รับ,ร,บรับรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างใช่ค่ะยินดีด้วยนะคะขอบคุณสุดท้ายฝากขอบคุณแฟนๆอย่งางมากขอบคุณทุกท่านก็ กำลังใจและคนที่ไม่เข้าใจด้วยกั hmm. นะคนที่ยังไม่อยอมรับเออโอเคค่ะก็อันดับแรกก็ต้องขอบคุณด้อมของหนูทั้งสีด้อมที่ซัพพอร์ตแล้วก็ที่ให้กำลังใจที่คอยช่วยเหลือมาโดยตลอดแม้กระทั่งวันนี้หนูเข้าไปเห็นว่าก็โดเนตกันชําเลยขอบคุณที่รักขอบคุณที่เอ็นดูหนูแล้วก็สัญญาว่าชีวิตหลังจากนี้จะคว้าทุกโอกาสให้ดีทําให้ดีที่สุดแล้วก็จะไม่หายไปไหนแล้วก็ทุกคนอย่าหายไปจากหนูนะคะ mm hmm. เพราะว่าเพลนตอนนี้ก็คือเกาหลีรออยู่นะคะฝาก ฝากติดตามผลงานที่จะเข้ามาของหนูด้วยแล้วก็ฝากถึงพี่ๆที่แบบว่าโอเคอาจจะติชมน้องบ้างก็หนูก็จะทําให้ดีที่สุดจะพัฒนาตัวเองก็จะปิดจุดที่พี่ๆแนะนํามาแล้วก็ฝากเปิดใจให้หนูหน่อยนะคะฝากเกันดูหนูหน่อยนะขอบคุณค่ะ